สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมเอาอีกแล้ววันนี้ อยากลองเอา ดีน่างาดำนะมันเป็นนมถั่วเหลืองเนาะอันนี้เป็นแบบหวานน้อย ก็ อยากลอง ใช้เนี่ยนมถั่วเหลืองเนี่ยชงกาแฟจะได้ไหมแล้วรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะใช้กล่องหนึ่งแล้วกันแล้วก็เราจะเทกาแฟลงไปใส่อันนี้ก่อนดูในแก้วกาแฟเนี่ยเป็นสีกาแฟเลยล้างยังไงก็เป็นสีอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเป็นอย่างเงี้ยไปแล้วอะ ไหนแก้วของหนูอยู่ไหนหนูกินกาแฟไม่ได้เป็นเด็กน้อยอยู่ กินเดี๋ยวไม่หลับไม่นอนอีก ขอน้ำอ๋อเขาขอน้ำตัวตัดตัวแย่งเวลา
ดี
ตามสบายเลยลูกอ่ะ ต้องเสียง บอกไปหลายรอบนะกาแฟนี้อร่อยมากอร่อยกว่ากาแฟสดบางร้านอีกนะลองดูเอามาใส่น้ำยงน้ำเย็นกินแล้วต่อชอบใส่น้ำสิงเย็นๆผสมอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเป็นดีน่างาดำดู ใส่แบบ ไม่ต้องกะเลยก็ใส่ไปเลย แค่นี้ แล้วก็เขย่าก่อนนะต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย ว่างๆก็กินนมบ้างนะเพื่อนนะ ถ้าไม่อยากกินแบบหวานหวานมากก็แบบนี้ก็ดีนะซื้อติดไว้ดีอร่อยดีไม่แพงนะ
มี
อ่ะใส่ลงไปเลยอย่างนี้เลย พอเปล่าวะ โอ้กล่องเดียวได้แค่นี้เองเหรอนี่วันหนึ่งบางทีกินเลยแก้วนี่อีกเนี่ยโอ้โหนมกล่องหนึ่งได้แค่นี้เองอ่ะ เฮ้ยใส่กล่องไหม
ครับ
ใส่กล่องสีนี่เหมือนโอวัลตินเลยแป๊บนึง อะไรลูกอะไรนะโอวัลตินเหรอพูดดิโอวัลติน
โอบี
กำลังหัดพูดอยู่ช่วงนี้
โอ
หอมไหมกินไม่ได้ดิ
อี
เดี๋ยวตัดใส่อีกอันดีกว่า อ่ะเพิ่มมาอีกกล่องหนึ่งแล้วกัน ไม่เคยทำเหมือนกันนะ อยากลองดูอ่ะ ขี้แตกอย่างมั้ง
เรียกค่ะ
ขี้แตกไงลูก
อีกา
ขี้แตก ก็ความนัวคน ว้าวเฮ้ยสีแบบ ดูดิ เฮ้ยสีเหมือนแบบนมแบบช็อกโกแลตหรือว่านมกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองทำครั้งแรกปะสำหรับกล้องหน้าชิมกัน นี่เรามีขนมอยู่ สวัสดีครับ มึงว่างแหละกูดูออก <laughs> มาลองชิมดู อร่อย เฮ้ย ลองนะ ถ้าเป็นนมก็ได้นะ ถ้าใช้นมหวานหรือถ้าเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแบบ หอมดีว่ะชอบชอบต่อชอบชอบ โห ดีเลยอ่ะ ใครลองทำดูนะ กาแฟขึ้นอยู่กับที่เราชอบมากน้อยแต่นม2อันกำลังดี2กล่อง น้ำโมกินป่ะ เฮ้ยมันนัวมากเลยอร่อยแบบมันๆแบบแล้วมีกลิ่นกาแฟเฮ้ยเหมือนใส่กาแฟเยอะแต่ไม่เยอะพอดีเลย เอาหนูเอาป่ะ <laughs> ลองดูคู่นี้ใครอยากให้มันหวานเยอะหน่อยก็ใช้